แดดป่ะ
หืม
อยู่ไทยแดดไหมวันนี้
ไม่แดดคุ้มมาก
ไม่แดด2 วันแล้วอยู่ลาวเลย
เตรียมส่งให้พี่ดวงของมาถึงแล้วพี่กุ๊กไก่
โลหน้าใสตั้งแต่มาอยู่ไทยก็นี่แหละก็ได้ของธัญญาของเอย่านี่แหละมาใช้ถึงได้หน้าใสแล้วก็ไร้สิวนะ ตอนนี้เลย ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารอันตรายใดๆนะครับตัวนี้
เซรั่มทา3 วันสิวยุบค่ะ หน้าใส ขาว หน้าขาวใส พี่ใช้คู่กันเลยกันแดดกับเซรั่มใช่ค่ะถ้าใช้คู่กันมันก็ จะแบบเห็นผลดีขึ้นเพราะบางทีอะเราไปใช้กันแดดตัวอื่นๆที่แบบอุดตันหรือว่ามีแป้งมีรองพื้นมีอะไรที่มันทำให้หน้าอุดตันอย่างเงี้ยมันก็จะ ทำให้ช่วยเรื่องสิวช้า เซรั่มหน้าใสจริงขอบคุณค่ะ100 เซตจะบินไปแคนาดา <laughs> ที่หน้ากระจ่างใส
พี่ดวงบอกว่าเพิ่งเอาล็อต3ไปเดี๋ยวพี่กุ๊กไก่ส่งล็อต4มาโอ้4ล็อตแล้วนะพี่ดวง เดี๋ยวล็อตไฟเบอร์ตัวจริงมาพี่ดวงน่าจะเยอะอีกนะเนี่ยล็อตที่5
ตัวจริงอะตัวจริงแพ็กเกจสวยด้วย
สวยราคาถูกมาก
เออ แต่ก็ไม่มีใครได้ถูกเท่า flash sale แล้วอะ
ย่าซื้อซิมให้อาโร่ยังเดี๋ยวเราไม่ได้กลับไทยนะคิดถึงเดี๋ยวย่าเขาจะไปทำซิมให้
ก็จะไป ลูกชายใช้เซรั่มสิวยุบหน้าใสขึ้นเลยทำให้น้องมั่นใจขึ้นเลยค่ะปกติจะอายมีสิวอุ๊ยดีจังเลยขอบคุณค่ะพี่โอ พี่ทาเซรั่มกับกันแดดอยู่ออฟฟิศทาแป้งครั้งเดียวติดทั้งวันทนดีมากขอบคุณค่ะ จริงมันแต่งหน้าติดมันแต่งหน้าทนติดทนดี
แล้วเวลาหน้าเป็นสิวมันทำให้เราไม่มั่นใจอะ
แต่งหน้าแบบติดดีมาก
วันนี้ทิพไปรอน้องย่าที่หน้าเวทีนะ เอา
ขอบคุณค่ะไปเจอกันนะ
ไปเที่ยวห้าง
วันนี้ทิพไม่ได้ไปด้วยนะ
ผมสั่ง ก็ยังไม่ได้ของเลย ตั้งแต่วันที่6ลองทักแชทมาดูได้นะคะหรือไม่ก็ ดูตรงหน้าโปรไฟล์ตรงที่ตัวเองสั่งอ้าวโดนอะไรเนี่ย ครีมเหรอ เพราะว่าบางทีขนส่งของแต่ละจังหวัด ที่อยู่จังหวัดไหนเอ่ยขนส่งของแต่ละจังหวัดมันจะ ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช้ดีลูกผมกระชับเริ่มหายแล้ว เนี่ยโชว์ผิวหน้าก่อน นี่เป็นตูนะ เขาลิงกับแมวอยู่
ชาแนล ชาแนล
มาแล้ว มาแล้วติดซื้อ ว่า ใจซื้อดีค่ะว่า มาแล้วติสีต่างว่าติ
จะทำให้ดูนะครับ
เอ้ ย
ตอนนี้กับแมวอยู่
อ้าวถ้าอยู่ระยองนี่แบบวันนี้วันที่9โอ้จริงๆน่าจะถึงแล้วนะ
ใกล้ ฝ่ามือ อาจจะถึงมื้อนี้หรือเปล่า
สั่งวันนี้ของจะมาถึงวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นนะคะน่าจะอาจจะมาถึงวันนี้แหละ
ตัวเล็ก เจอรี่ คุณว่าแมวเขาซื้ออย่าง เจอรี่ ซื้อมา เจอรี่ ไม่ใช่ละ นี่ใส่อยู่ไหน ดอกไม้อโล่ไม่ไปช่อดอกไม้แค่30 ดอกพอ
ใครบอกดอกไม้30 ดอก
<laughs> หืม
ใครบอกดอกไม้
พี่ดวงพี่ดวง
โอ้ยพี่ดวงมันเยอะไม่ต้องเอาช่อใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
เอากลับเมื่อไหร่
วันที่10
ฝากรถตู้พี่ล่ามาเลย
<laughs> โอ้ยพี่ดวงเสียดายจัง
ยักขึ้นเครื่อง
หนูขึ้นเครื่องนะหนูจะเอากลับมาได้ <laughs>
ถ้าพวงมาลัยอ่ะ เราเห็นพวงมาลัยเอากลับได้ถ้าช่อดอกไม้คือกลับเนี่ย
อาโลจะมาไทยเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวจะไปหาบาร์บี้อยู่
ลูกชายสิวยุบเยอะเลยชอบจะใช้ต่อค่ะขอบคุณค่ะ
คนดู 300 กว่าเลยนะ
ดีเลยอ่ะโอ้ย
คนดู300กว่าเลยนะตอนนี้ เรากดสั่งซื้อได้เลยครับ เซรั่มนะครับหน้าสิวกันแดดก็มีนะเจ็ดคู่590ถูกมาก
คนรีวิวเยอะมากเลยนะตอนนี้มีแต่พี่ๆมารีวิวเพราะว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็สั่งกันไปนานแล้วว่าวันที่แก๊งที่สั่งวันที่6บางคนก็ของยังไม่ถึง
บางถ้าสั่งวันเที่ยงวันที่6ก็คือส่งวันที่10
พี่ดวง
อืม
พี่ดวงบอกว่า
น้องสาวที่ได้รับของแล้วนะคะนางติดใจไฟเบอร์
ไม่ทันแล้วจ่ายเงินแล้ว
นางติดโอ้ติดใจไฟเบอร์คือไฟเบอร์อ่ะใครกินก็ติดใจค่ะเพราะว่าอร่อยทานง่ายแล้วก็ไม่จูดระหว่างวันถ่ายออกหมดท้องถ่ายดีถ่ายง่าย อืมคือไฟเบอร์ใครกินก็ติดใจคือใครที่กินตัวไหนมาแล้วปวดบิดแล้วก็ถ่ายเป็นน้ำถ่ายจูดจ๊าดระหว่างวันน่ะ ตัวเนี้ยก็จะแบบ ไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะคือมันจะไม่ปวดบิดเหมือนถ่ายจริงๆเลยเหมือนถ่ายแบบถ่ายง่ายๆสบายๆอ่ะแป้งจากมุงเจ้าหน้าที่แล้ว
เที่ยง10
เอาเหรออุ๊ยเดี๋ยวจะไปทำเล็บแล้วนะทุกคน
พี่ดวงบอกว่าไม่ทันแล้วโอนเงินเรียบร้อยแล้วจ้า
คือน่าจะได้ถ้าสั่งวันที่6อะตอนกลางคืนใช่ไหมส่งวันที่7นะคะส่งวันที่7วันที่8อาจจะยังไม่ถึงวันที่9อาจจะถึงวันนี้นะ มวยสดิ้งดูย้อนหลังที่ไหน True ID ค่ะ ไปดู True ID นะทุกคนนะ
ยาวมันนี่ หนังมันฟินมากเลยมันเห็นตุ๊กตา
เข้าไปแล้วนะที่รัก
ไป ลงพร้อมกันนี่แล้ว เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นใหม่เนาะ
เดี๋ยวขึ้นใหม่เพราะว่านาทำเลยไว้เที่ยงแล้ว
เดี๋ยวจะไปฟิตเนสด้วยแป๊บหนึ่ง หึ ใช่ไปฟิตเนส
มันไปเปิดวิธี
โอเค
ไปกับน้ำแข็ง
สั่งเซรั่มไปแล้วขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะพี่ๆขอบคุณนะคะเจอกันเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวกลับมาจากแฟชั่นก่อนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
นอน